ฮัลโหลขอสวัสดีเลยขออัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ นี่จะพาทุกคนมาอ่า มารีวิวมาพามาดูนะคะ สิ่งของที่นี้ได้ในวันอ่าอำลานะคะ เป็นกิจกรรมภายในของโรงเรียนนะคะ ที่เขาจัดให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วก็ปีที่หกนะคะ ซึ่งวันนี้มันมีความพิเศษหลายๆอย่าง คือมันเป็นการแบบว่า แทนใจนู่นนี่นั่นถ่ายรูปต่างๆ เพื่อแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะเพื่ออำลากันอะเพื่อแบบเป็นความทรงจำต่างๆนะให้ของแทนใจอะไรเงี้ย แต่คือพูดเลยว่าสิ่งของมันไม่ได้สำคัญเท่ากับความแบบว่าความนึกคิดหรือว่าเราเราได้ไปอยู่ในความทรงจำของใครคนนึงอะไรเงี้ย อันนั้นมีความมีค่ามากกว่าสิ่งของนะคะ ซึ่งจริงๆนี่ไม่แบบไม่ได้ซีเรียสเลยว่าใครจะให้หรือไม่ให้อะไรเนาะ แค่แบบเดินมาหากันมาถ่ายรูปกันมาอะไรกันก็คือเป็นความสุขที่สุดแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ให้ของทั้งหมดนี้มาในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนๆ เป็นน้องๆ เป็นใครก็ตามในที่ให้มาในวันนี้คือขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ แบบว่าคือมันขอบคุณมากๆจริงทุกอย่างนี้จะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ ยกเว้นของกินก็อาจจะแกะกินเลยนะคะ เพื่อกลัวมันจะหมดอายุนะคะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตชี้แจงนิดนึง สีผ้าคลุมก็คือแจ๊ดมากนะคะ คุณยายซื้อให้ค่ะทุกคน มันก็เลยจะแบบสีแป๊ดๆแบบนี้เนาะ โอเคมา เริ่มนะคะ อย่างแรกเรามาดูน้องๆที่หยิบง่ายที่สุดก่อน นี่ค่ะ เราก็ได้มาเป็นน้องลูกอมนะคะ อันนี้เป็น Heartbeat นี่ นะคะ แล้วก็เป็นจุ๊บจุ๊บเนาะ เราได้รสอะไรอะ สักอย่างผลไม้รวมเนาะ แล้วก็ นี่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ได้รสขนมช็อกโกแลตนะคะ มาหนึ่งเม็ด นี่น่ารักมาก อ๋อ นี่ได้อันนี้ด้วย แอลมอนด์นะคะ โอเค นี่นะคะ ตอบไหม อันนี้เป็น ถุงหูรูดเนาะ เป็นแบบซองกันน้ำด้วยนะเนี่ย แบบพลาสติกนะคะ แล้วก็มีหนังยางนะคะ อันนี้จากคุณเพื่อนนะคะ จากชมพู่นะคะ นี่น่ารักมาก ขอบคุณครับ อ่า แล้วก็ต่อไปเป็นขนมนะคะ เป็นซีมอนนะคะ ทุกคนสายข้างหลังคือสายชาร์จแบตนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันแบบอะไรมาขวางเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นเลนะ นี่มีฮาลาลนะทุกคนนี่ อันนี้น้องน้องอาร์ฟน้องฮาร์ปหรือน้องอาร์ฟนี่แหละ เออ ถ้าเรียกผิดพี่ขอโทษเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ จากอันนี้จากน้องแฝด จากน้องแฝด น้องแฝดให้มานะคะ เพื่อนแฝดนั่นแหละ แต่เราเรียกน้องแฝด น่ารักมากนี่ เป็นตุ๊กตานอนหลับด้วยแบบอุ่งๆอ่ะทุกคนเข้าใจว่าแบบน้องนอนอยู่ <laughs> น่ารัก เออ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ มีขนมอะไรอีก นี่ อันนี้เป็น เลล็อกนะคะ แผ่นยักษ์ เออบาร์บีคิวนะคะ ได้มาอีกหนึ่งห่อ แล้วก็ เดี๋ยวอะไรที่มันเป็นซองๆ เดี๋ยวเพิ่งแกะแล้วกันเนาะ มีมีเป็นรูปถ่ายด้วย อ่ะ อันนี้เป็นคุณเพื่อนนะคะ นี่ thank thank you for everything นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ อย่าลืมกันนะ นี่ แล้วก็มี Facebook ด้วยนะคะ อันนี้คือ เพื่อนพับนะคะ เพื่อนพับ ต่อไปอันนี้นี่จากเพื่อนปาล์มนะคะ thank you อย่าลืมกันนะ แล้วก็แจกเฟซแจกไลน์แจก ไอ จี นะคะ อ่า แล้วก็มีขนมอยู่ด้านหลัง อ่า เป็นเขาเรียกอะไรลูกอมนะคะ มีนี่ love you น่ารักนะคะ เพื่อนปาล์มเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก อยู่คนละห้องนะ แต่น่ารักมากแบบ น่ารักอะเออ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไร รูปโพลารอยด์หรือเปล่า สักอย่างนั่นแหละ แล้วคือแบบ สวยมาก มันดีมากอะเป็นรูปรวมนะคะ ตอนที่เราถ่ายรวมกันเนาะ แล้ววันนี้นี่ได้พูดกล่าวอำลาด้วย แล้วบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แล้วแบบสั่นมากนะคะ คือจริงๆอยากจะพูดโดยที่ไม่ได้อ่านสคริปต์เหมือนกัน แต่คือที่อ่านสคริปต์ สคริปต์ทุกอย่างนีเขียนเอง แล้วก็เกิดจากใจนีเองจริงๆ ความคิดนีเองจริงๆอะทุกคน ถึงแม้แบบมันมันรู้สึกเสียดายนิดนึงที่เราแบบเขียนสคริปต์แล้วมันดูแบบ มันดูไม่ใช่การที่แบบใช้ความรู้สึกจริงๆ แต่จริงๆคือแบบใช้ความรู้สึกจริงๆแล้วนะคะ ที่เขียนสคริปต์เพราะว่าเป็นคนที่รู้ว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นคือมันแบบเราความรู้สึกมันหลายอย่างมากที่มันจะตีเข้ามาในหัว มันทำให้เราแบบอาจจะขาดสติแบบไม่มีสติเลยที่แบบอ่านอ่าพูดอะไรออกไปไม่ได้แบบหยุดพูดไปเลยแล้วแบบฟูมฟายอะไรเงี้ยเรากลัวเรื่องนั้นนะคะเราก็เลยเขียนสคริปต์ไปอ่านเนาะอ่ะต่อนะคะ อันนี้จากเพื่อนฟิลนะคะ เป็นน้องสติชนะคะน่ารักพวงกุญแจน่ารักมากอ่ะอันนี้นี่ทุกคนเป็นคุกกี้ที่มาตาทำเองนะคะ เพื่อนในห้องเดียวกันนะคะ แบบไม่กล้ากิน เพราะอะไร เพราะแบบเขาเรียกอะไรมันมันแบบว่ามันมันภูมิใจอะมันแบบว่ามันดีใจอะเออมันจนไม่กล้ากินนะคะอ่าอันนี้จากชมพู่นะคะ ต่างห้องเนาะหกทับสี่ congratulation นะคะ นี่แบบมีช่อดอกไม้เล็กๆเนาะน่ารักนี่มีลูกอมแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้ฟันผุแน่นอนนะคะอ่าต่อไปอันนี้จากจากเพื่อนน้องชายเรานะคะ นี่ได้เป็นขนมน่ารักเออดูไหมเนี่ยทุกคนก็เป็นโดโซะกับช็อกโกแลตต่อไปนะคะ อันนี้เป็นรูปเราเอง ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะเออนั่นแหละเป็นรูปเราเองนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นขนมช็อกโกแลตนะคะ จากเพื่อนต่างห้องเหมือนกันอันนี้หกทับเจ็ดนะคะ ต่อไป อันนี้จากเพื่อนห้องเรานะคะ พี่ภูนะ พี่พลูนี่น่ารัก ต่อไปอีกนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าให้ของคอเนาะ แล้วก็จะเป็นรูปเพื่อนๆรวมรุ่นนะคะ แบบในกลุ่มของเรานะที่ถ่ายรูปรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จากเพื่อนออมนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มี เอ่อ นี่อันนี้จากน้องชมพู่จากมสามทับห้านะคะ นี่น้องให้อะไรมาเอ่ย นี่น้องให้แบบขอให้โชคดีนะ ยินดีด้วยนะ อันนี้จากน้องไม้นะคะ อืม มีน้องไม้ฝากมาด้วยนะ น่ารัก แล้วก็มี อันนี้เป็นลูกอมต่างๆนะคะ นี่น่ารักเนาะ แล้วก็มีลูกอมอีกนะคะ เป็นแบบเนี้ยอ๋อเหรอ ขอโทษค่ะ นี่นะคะ หลายเม็ดเลยอยู่ในถุงนะคะ แล้วก็นี่น้องให้เป็นเหมือน เทียนหอมหรือเปล่า ใช่แหละ ใช่เทียนหอมน่ารัก สีฟ้าด้วย เหมือนรู้เลยว่าพี่ชอบสีฟ้านะคะ ชอบสีฟ้ามาก ขอบคุณน้องชมพู่แล้วก็น้องไม้นะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแกะในซองกันแล้วกันเนาะ ซองแรกนะคะ เหมือนถุงสุ่มไหม เจอกันคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลานะคะอ่ะต่อไปเราได้น้องมงกุฎมาค่ะ มาจากพี่ปาล์มนะคะ เพื่อนเราเอง เพื่อนในกลุ่มเรานะคะนี่ นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็นี่อีกอุ๊บ อันนี้จะเป็นพวงต่างๆ จากเพื่อนๆ เออจากน้องๆนะคะ ก็แบบเป็นลูกอม Heartbeat เนาะ เป็นช็อกโกแลต นี่ค่ะ ช็อกโกแลตต่างๆ แล้วก็มีฮอนนะคะ มีโอเล่นะคะ ก็คือเป็นลูกอม เป็นลูกอมนั่นเองนะคะ เยอะมาก ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีนี่ทุกคน มีอีกพวงหนึ่ง นี่เป็นเงินนะคะ เป็นแบบแวงกาโมนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมากๆเลย แล้วก็มีเดี๋ยวพวกซองๆอะไรเดี๋ยวนี้แกะที่หลังนะคะ ไปแกะคลิปหน้าแล้วกัน อันนี้เป็นดอกไม้ทั้งหมดที่ได้มาจากทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบเนาะ แล้วก็ ดอกกุหลาบปลอมสีขาวนะคะ แล้วก็มีเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย แบบไม่คาดคิดเลยว่าตัวเองจะได้อะไรเยอะขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่แบบนึกถึง แล้วก็อยากจะให้อะไรเป็นของแทนใจอะไรต่างๆเนาะ อ่ะมีช่อนี้นะคะ จากเพื่อนน้องชายเรานะคะ จริงๆน้องให้คู่มากับตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่า อยู่นู่นนะคะ ขี้เกียจหยิบ <laughs> อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ นี่นี่ก็คือได้แบบเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นช่อดอกไม้เหมือนกัน เป็นดอกไม้ปลอมนะคะ จากคุณเพื่อนสนิทนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือของเกือบทั้งหมดแล้วที่เราได้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแกะในซองต่างๆให้ดูแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้เวลามันเยอะแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย